ในเส้นทางแห่งธรรม อันเปี่ยมด้วยความเพียรพยายามและศรัทธา หลวงพ่อแสงพระป่าแห่งอีสานใต้ ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ ได้ออกธุดงค์ตามแนวปฏิบัติขององค์พระอรหันต์ในยุคพุทธกาล ท่านถือวัตรเคร่งครัด มุ่งหน้าแสวงหาความสงบในป่าเขา และเรียนรู้ธรรมชาติแห่งจิตในที่ที่ห่างไกลผู้คน ครั้งนี้ท่านตั้งใจข้ามแม่น้ำโขง เข้าสู่ฝั่งประเทศลาวมุ่งหน้าสู่บ้านหลีผี หมู่บ้านเก่าริมแม่น้ำสอง ที่คนพื้นเมืองร่ำลือกันนักหนาว่า เป็นแหล่งสิงสถิตของวิญญาณเร่ร่อนและผีดุ แต่หลวงพ่อแสงกลับมิได้หวั่นไหว กลับเห็นว่าในสถานที่เปลี่ยวร้างเช่นนั้น ย่อมมีความสงบเงียบและเหมาะแก่การเจริญภาวนาเหนือสิ่งอื่นใด คือการธุดงค์เพื่อเผชิญกับความกลัว และอัตตาในจิตตนเอง จึงถือเป็นธรรมอันล้ำค่า ท่านจึงก้าวเข้าสู่เส้นทางอันมืดมนโดยไม่มีอาวุธ มีเพียงกลดย่ามจีวร และพระธรรมเป็นเครื่องป้องกันภัย ในค่ำคืนอันมืดมิด ภายใต้ร่มเงาไม้ใหญ่แห่งแดนลาว หลวงพ่อแสงได้เผชิญกับสิ่งที่มิอาจอธิบายได้ ด้วยตรรกสามัญ เสียงแปลกประหลาดวิญญาณหลงทาง และความจริงในมิติที่มนุษย์ไม่อาจมองเห็น เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นบันทึกจากคำบอกเล่าของลูกศิษย์ใกล้ชิด ผู้ติดตามหลวงพ่อในการเดินทางครั้งนั้น ซึ่งได้กลายเป็นตำนานเล่าขานทั่วฝั่งโขง ยามรุ่งกลางฤดูฝน เสียงฝนโปรยบางเบาตกต้องผืนดินริมโขง หลวงพ่อแสงยืนอยู่เงียบๆ ริมท่าเรือเก่าที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สายตาท่านทอดมองแม่น้ำโขงอันไหลเอ่ย เบื้องหน้าฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาว ดินแดนที่ในอดีตเคยเป็นบ้านพี่เมืองน้อง วันนี้เป็นอีกจุดหมายหนึ่งของการแสวงธรรม หลวงพ่อท่านแน่ใจหรือว่าจะธุดงค์ไปบ้านหลีผี เสียงพระลูกวัดเอ่ยถามเบาๆ ด้วยสีหน้าเป็นกังวล อาตมาแน่ใจ ถ้าใจยังกลัวป่า ก็อย่าอ้างว่าปฏิบัติธรรม หลวงพ่อแสงกล่าวเสียงเรียบ ดวงตาท่านแน่วแน่เหมือนผู้ตัดสินใจแล้วเด็ดขาด ว่ากันว่าบ้านหลีผีอยู่ลึกเข้าไปในป่าแถบแขวงจำปาสัก เป็นหมู่บ้านที่ร้างผู้คนมานานกว่า 10 ปี เพราะเคยเกิดเหตุการณ์ประหลาด คนหายกลางดึกเด็กโห่ร้องในห้องว่าง เสียงตะโกนกลางพงหญ้า และร่างดำลอยผ่านหน้าต่าง คนในหมู่บ้านทยอยย้ายหนี จนเหลือแต่ตำนานและผี แต่หลวงพ่อแสงกลับบอกว่า ที่ใดคนกลัวที่นั่นใจเรายังไม่พ้น เมื่อเรือหางยาวลำเล็กพาท่านข้ามฝั่งสู่ประเทศลาว เสียงเครื่องเรือครางหึ่งฝ่ากระแสน้ำ ท้องฟ้าเริ่มหม่นมีหมอกลอยต่ำเหนือสายน้ำ ดังม่านบางๆแห่งความลี้ลับค่อยคลุมลง 3 วันหลังจากเดินป่าผ่านหมู่บ้านชายแดน หลวงพ่อแสงมาถึงทางเข้าบ้านหลีผีในยามบ่าย พงไม้รกชัดบีบทางเดินให้แคบลงเรื่อยๆ จนต้องเบี่ยงตัวเบียดผ่าน บรรยากาศแปลกประหลาดราวกับไม่มีนก ไม่มีเสียงลมไม่มีแม้แต่แมลง กระท่อมไม้ไผ่หลังเก่าๆ ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ ราวกับหมู่บ้านหยุดหายใจมานานแล้ว ไม่มีร่องรอยคนแต่ร่องรอยบางอย่างยังอยู่ ในยามพลบค่ำหลวงพ่อปักกลดใต้ต้นโพใหญ่ หลังวัดร้างกลางหมู่บ้าน ท่านจุดเทียนดอกเล็กบูชาพระ และนั่งขัดสมาธิเข้าสมาธิกลางความเงียบสงัด ครืด ครืด เสียงลากเท้าเบาๆดังขึ้นจากท้ายวัด เหมือนเสียงคนแก่ที่เดินด้วยความช้า ทว่ามองไปไม่มีใคร ไม่กี่อึดใจหลังจากนั้นเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นหลังกลด พ่อพระเล่นกับหนูไหม เสียงนั้นหวานแต่น่าสะพรึงเย็นยะเยือก หลวงพ่อไม่ไหวติงยังนั่งหลับตานิ่ง มือท่านจับลูกประคำพลางภาวนา พุทโธ พุทโธ แล้วจู่ๆลมก็หอบกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงโชยวาบ ราวกับศพเก่าถูกฝังตื้นๆใต้ดินข้างกลด กลิ่นนั้นพุ่งเข้าจมูกพร้อมเสียงกระซิบ หลวงพ่อรู้ไหมที่นี่ไม่อยากให้คนอยู่ ลมแรงราวพายุหมุนวูบเข้ามาในพริบตา ทั้งที่ยังมิใช่ฤดูมรสุม กลดของหลวงพ่อแสงไหวสะบัด แรงจนเสียงด้ายเชือกตึงแน่น ราวกับจะขาดได้ทุกเมื่อ เทียนดอกเล็กดับวูบลง แต่หลวงพ่อยังคงหลับตานิ่ง ประคองสติไว้แน่วแน่ เสียงโห่เราะเริ่มเปลี่ยนไป จากแว่วเบาเป็นโห่เราะเยาะ หลวงพ่อคิดว่าหลวงพ่อจะไล่พวกข้าได้หรือ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเด็กอีกต่อไป มันแปรเปลี่ยนเป็นเสียงผู้หญิงแหบพร่า และตามมาด้วยเสียงของชายชรา หลายคนซ้อนทับกัน เสียงครวญครางปะปนกับเสียงร่ำไห้ เหมือนมวลวิญญาณนับสิบหลุดจากห้วงทุกข์ออกมาพร้อมกัน เงาดำรูปร่างคล้ายคนค่อยๆโผล่ออกจากมุมรั้ววัด บ้างไร้ขาบ้างไร้หน้า และบางตนไม่มีหัวเลยแม้แต่น้อย แต่ยังเดินได้ เสียงกระดูกเสียดสีลั่นเปาะๆทุกย่างก้าว แต่แม้สิ่งเหล่านั้นจะเคลื่อนเข้ามาใกล้เพียงใด หลวงพ่อแสงยังไม่ไหวติงท่านลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตานั้นสงบนิ่งดังสระน้ำในฤดูแล้ง ท่านกล่าวออกมาด้วยเสียงเรียบๆ แต่เปี่ยมพลัง กายเจ้ามอดไปแล้วเหลือแต่ความยึดถือ หากยังผูกเวรยังหวงที่อยู่ เจ้าก็ยังวงเวียนไม่มีทางหลุดพ้น เสียงร้องโหยหวนแทรกกลางอากาศ จนพื้นดินสั่นไหว บางเงาแหวกผ่านต้นโพวิ่งไปรอบกลด กรีดร้องราวกับถูกราดน้ำกรด ทว่าแสงจากดวงจิตอันสงบของหลวงพ่อ เปล่งพุ่งออกจากใจกลางอก คล้ายดั่งเปลวเทียนเรืองรองไล่ความมืด เงาดำค่อยๆแตกกระจาย เป็นละอองดำหายไปในอากาศ พอรุ่งเช้าพระอาทิตย์โผล่พ้นพุ่มไม้ ท่ามกลางความสดใสหลังพายุคืนวาน กลิ่นเหม็นหายไปพร้อมกับเงาดำ บรรยากาศหมู่บ้านเงียบสงบลงอย่างน่าประหลาด หลวงพ่อแสงยืนสงบนิ่งใต้ต้นโพ ใบหน้าเรียบเฉยทว่าเปี่ยมด้วยความเมตตา ท่านพึมพำกับตนเองเบาๆ ขันธ์เจ้าทั้งหลายจงดับไปเถิด หากยังยึดอยู่เจ้าก็จะไม่มีวันพ้นทุกข์ เสียงสายลมยามเช้าโบกเบาๆ ไปตามแนวพงหญ้าและซากวิหารหลังวัดร้าง หลวงพ่อแสงเดินย่ำพื้นอิฐที่แตกระแหง ใต้เงาไม้พื้นที่ตรงนี้ต่างจากจุดอื่นๆในวัด มันเหมือนจะอุ่นและหนัก พลังบางอย่างที่แฝงอยู่ใต้ดิน ทำให้ใจของผู้มีญาณสัมผัสถึงความค้างคาได้อย่างชัดเจน หลวงพ่อหยุดยืนกลางลานเงียบๆ แล้วนั่งลงตรงกลางจุดนั้น มือขวาหยิบลูกประคำขึ้นมา ค่อยๆบรรจงกลิ้งไปตามปลายนิ้ว ท่านเริ่มบริกรรมภาวนาอย่างช้าๆ พุทโธ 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 แต่ในห้วงจิตที่สงบลง ท่านกลับได้ยินเสียงเสียงหนึ่งโผล่เข้ามากระซิบ เสียงนั้นแหบพร่าแต่แฝงความทุกข์ระทม เจ้าข้าช่วยข้าด้วย เขาฝังพวกข้าไว้ตรงนี้ไม่มีใครรู้ หลวงพ่อไม่ตกใจหากแต่จิตนิ่งแน่วแน่ ท่านเปลี่ยนบทภาวนาเป็นการเจริญเมตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาแล้ว ย่อมมีความตายเป็นธรรมดา อย่าผูกโกรธอย่าผูกเวรจงปล่อยวางจงเป็นสุข เสียงนั้นแผ่วเบาไปครู่หนึ่งก่อนจะกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและสั่นเครือ ข้าถูกฆ่าทั้งเป็น พวกมันฝังไว้ใต้เจดีย์นี้เพื่อซ่อนความผิด ข้ากับลูกอีกสองคน เราหนาว เรากลัว เงื่อนงำเริ่มกระจ่างในใจหลวงพ่อ นี่ไม่ใช่วิญญาณเฮี้ยนธรรมดา แต่เป็นวิญญาณที่ตายอย่างอาฆาต และมิได้รับการอุทิศส่วนกุศลใดๆมาหลายสิบปี ความอาฆาตนี้ทำให้พลังวิญญาณไม่จางหาย แม้เวลาจะผ่านไปนานนัก หลวงพ่อแสงเอื้อมมือลูบพื้นอิฐอย่างแผ่วเบา แล้วกล่าวขึ้นเสียงหนักแน่น อาตมาจะทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้ หากยังมีผู้ตายที่ไม่ไปสู่สุคติก็ขอให้มารับบุญเถิด คืนนั้นหลวงพ่อจัดภาวนาใหญ่หน้าเจดีย์ร้าง ท่านวางดอกไม้ธูปเทียนกลางลานหิน แล้วเริ่มสวดพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณด้วยเสียงทุ้มนิ่ง บริกรรมบทแผ่เมตตา แผ่ส่วนบุญให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่จองเวรอยู่ในแดนนี้ และแล้วในยามเที่ยงคืน หมอกจางสีขาวก็เริ่มก่อตัวขึ้นรอบลาน ท่ามกลางแสงจันทร์ เงาคนจำนวนมากปรากฏขึ้นทีละตน ล้วนหน้าตาเศร้าหมองหลายตนก้มหน้า บางตนหลั่งน้ำตาและในกลุ่มนั้น หญิงสาวพร้อมเด็กสองคน ก็มาปรากฏต่อหน้าหลวงพ่อแสง หญิงผู้นั้นพนมมือไหว้ หลั่งน้ำตาพลางกล่าวเสียงเบา ข้ารอวันนี้มานานเหลือเกิน เจ้าข้า บุญนี้ข้าจะรับไว้ จะไม่อาฆาตใครอีกต่อไป เงาทั้งหมดค่อยๆจางลงในอากาศ ราวกับละลายไปกับแสงจันทร์ บรรยากาศเย็นวาบตามหลังแล้วกลับคืนสู่ความสงบ รุ่งเช้าวันถัดมา หลวงพ่อแสงช่วยชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง จัดการเก็บกวาดรอบเจดีย์ และจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่พร้อมทั้งกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญอีกครั้ง จากวันนั้นเป็นต้นมา ตำนานหลีผีเริ่มเปลี่ยนไป ผู้คนกล้ากลับมาเก็บของทำนาในพื้นที่นั้นอีกครั้ง และทุกปีวันที่พระจันทร์เต็มดวงของเดือน 8 ชาวบ้านจะรวมตัวกันมาสวดมนต์ที่วัดร้าง เพื่ออุทิศส่วนบุญให้ผู้ที่จากไป โดยเฉพาะผู้หญิงกับลูกน้อยสองคนใต้เจดีย์นั้น หลังจากเหตุการณ์ที่บ้านหลีผีสงบลง หลวงพ่อแสงมิได้หยุดการธุดงค์ ท่านออกเดินลัดเลาะตามแนวลำห้วย เข้าสู่เขตป่าดิบลึกทางทิศเหนือของแขวงจำปาสัก มุ่งหน้าไปยังบึงสาบ บึงน้ำกลางป่า ที่ชาวบ้านเลี่ยงจะกล่าวถึงในยามค่ำคืน เพราะเคยมีคนหาปลาแล้วหายตัว เหลือแต่เรือเปล่าๆลอยตลิ่ง ทุกคนต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวว่า บึงนั้นมีผีเฝ้า เย็นวันหนึ่งหลวงพ่อแสงมาถึงริมบึงสาบ บรรยากาศโดยรอบเงียบเชียบอย่างผิดปกติ ไม่มีแม้เสียงนกเสียงลม หรือแมลงกลางน้ำสายน้ำในบึงนิ่งราวกับกระจก สะท้อนภาพท้องฟ้าที่ไร้สี ราวกับทั้งโลกหยุดหายใจตรงจุดนั้น หลวงพ่อวางกลดใต้ต้นพญาเต็งใหญ่ใกล้ริมบึง แล้วนั่งภาวนาเงียบๆ แต่เพียงไม่นานเสียงก็ดังขึ้นจากกลางบึง เหมือนเสียงคนว่ายน้ำลากเท้าไปมา จากนั้น เสียงน้ำปะทะบางอย่างแรง จนกระเพื่อมมาถึงฝั่ง เงาดำรูปร่างคล้ายคนพุ่งขึ้นพ้นผิวน้ำ ห่างจากหลวงพ่อราว10 วารูปร่างนั้นสูงใหญ่ ผมยาวรุงรังหน้าซีดขาวไร้ลูกตา ใต้คอยังมีเชือกเปล่าพันอยู่ เงานั้นหัวเราะเสียงต่ำ เจ้ามาทำไม บึงนี้ไม่ต้อนรับคนมีบุญ หลวงพ่อแสงยังไม่ไหวติง เอื้อมมือจับลูกประคำแล้วตอบเสียงเรียบ ไม่ใช่อาตมาที่มา แต่เพราะเจ้าร้องขออยู่ทุกคืนว่าปล่อยข้าที ใช่หรือไม่ เงานั้นหยุดหัวเราะทันที เสียงครวญครางเริ่มดังขึ้นแทน พวกมันโยนข้าลงบึงนี้ พวกมันบอกจะพาไปลาวใต้ แต่กลับฆ่าแล้วเอาศพมาถ่วงน้ำ ข้าเจ็บ ข้าอาฆาต ในบัดดลเงาน้ำจากบึงสาบก็ปั่นป่วน กระแสน้ำหมุนวนเองเป็นเกลียวโถมเข้าใส่ฝั่ง ร่างนั้นพุ่งขึ้นจากน้ำวิ่งบนผิวน้ำราวกับปีศาจ ปรีเข้าหาหลวงพ่อแสงเหมือนจะเข้ากัด แต่ขณะที่เงาดำกำลังพุ่งถึงตัว หลวงพ่อแสงตวัดมือขึ้น พร้อมเสียงสวดภาวนากระแทกออกไป อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา เสียงดังสะเทือนราวสายฟ้าฟาดกลางใจบึง เงานั้นหยุดชะงักกลางอากาศ แล้วแหลกสลายเป็นหมอกดำ พวยพุ่งพุ่งกลับลงไปในน้ำ เสียงร้องโหยหวนสุดท้ายของวิญญาณตายโหงค่อยเลือนหายไปกับกระแสน้ำที่เริ่มนิ่งสงบอีกครั้ง รุ่งเช้าบึงสาบกลับมาสะอาดสดใส น้ำกลับใสเหมือนกระจก ชาวบ้านที่มาสังเกตการณ์จากห่างๆ ต่างพากันกราบหลวงพ่อบอกว่า เมื่อคืนไม่เคยมีใครอยู่แถบบึงนี้ได้ทั้งคืน แต่หลวงพ่อท่านไล่ผีมันไปหมดจริงๆ หลวงพ่อแสงเพียงยิ้มบางๆแล้วกล่าวว่า ผีดุแพ้จิตเมตตาเสมอ ถ้ำแห่งเสียงกระซิบ ที่คนเป็นเข้าไปแล้วกลับออกมาไม่เหมือนเดิม หลังจากหลวงพ่อแสงสงบเหตุที่บึงสาบ ท่านก็ได้รับคำบอกเล่าจากชาวลาวพื้นบ้านว่า มีถ้ำหนึ่งในเขตเมืองเซิง ซึ่งคนพื้นเมืองเรียกกันว่าถ้ำเวียงอาฆาต ถ้ำที่ไม่มีใครกล้าเข้าเกิน7 ก้าว เพราะจะได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของตนเอง และหากใครหันกลับไปมอง เสียงนั้นจะตามออกมาด้วย หลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านที่เข้าไปต่างเล่าไม่ตรงกัน บางคนหายตัว บางคนออกมาพร้อมผมหงอกทั้งหัว บางคนกลายเป็นคนพูดคนเดียวตลอดชีวิต ชาวบ้านจึงเอากระทงมาวางไว้หน้าปากถ้ำ ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวงเพื่อเลี้ยงผี ไม่ให้มันออกมา แน่นอนนั่นคือที่หมายต่อไปของหลวงพ่อแสง ยามเย็นหน้าถ้ำเวียงอาฆาต ปากถ้ำตั้งอยู่กลางผาสูงในป่าลึก ต้นไม้บริเวณนั้นขึ้นเบียดเสียดกันแน่น เหมือนไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ อากาศเย็นผิดปกติราวกับอยู่กลางฤดูหนาว ทั้งที่แดดยังส่องแรงด้านนอก หลวงพ่อแสงก้าวเข้าไปหน้าถ้ำอย่างไม่ลังเล ลูกศิษย์ที่ติดตามรีบร้องห้าม หลวงพ่อ เขาห้ามเข้าเกิน7 ก้าวนะครับ ท่านเพียงกล่าวเบาๆ ผีที่เฝ้าถ้ำไม่ได้น่ากลัวเท่ากิเลสในใจเรา แล้วท่านก็ย่างก้าวเข้าไป จากนั้นเงาถ้ำก็มืดสนิท แสงจากทางเข้าหายวับไป ราวกับท่านเดินข้ามสู่โลกอื่น ทันใดนั้นเอง เสียงกระซิบก็ดังขึ้น แสง แสง เจ้าจะหนีข้าไปได้หรือ เจ้าเคยฆ่าข้า เจ้าเคยผิด เจ้าลืมข้าแล้วหรือ เสียงนั้นมิได้มีเพียงเสียงเดียว แต่เป็นนับสิบ ดังรอบตัวราวกับพุ่งออกมาจากผนังถ้ำ เสียงของคนตายเสียงของอดีต เสียงของกรรมเก่า หลวงพ่อแสงหลับตาลงไม่ไหวติง ไม่ตอบโต้ แต่กลับแผ่เมตตาออกจากใจ ดังสายธารไหลสู่ห้วงมืด อาตมามิใช่ศัตรูของเจ้า หากเจ้าติดอยู่กับอดีต เจ้าก็จะไม่มีวันพ้นจากความเจ็บปวด ทันใดนั้นผนังถ้ำสั่นสะเทือน ลมเย็นเฉียบโถมเข้าใส่ และเงารูปร่างประหลาดก็เริ่มปรากฏตรงหน้าหลวงพ่อ มันคือร่างเงาดำขนาดใหญ่ ผิวลอกหลุดเหมือนเปลือกไม้เน่าตาเป็นโพรงลึก ขาทั้งสองข้างบิดเบี้ยวมันร้องเสียงต่ำ ข้าคืออดีตของเจ้า เจ้ายังจำข้าไม่ได้เลยหรือ แต่หลวงพ่อแสงไม่หวั่นไหว หากเจ้าคืออดีตของอาตมาอาตมาก็ขออโหสิกรรม และขอให้เจ้าหลุดพ้นจากพันธะ ท่านเปล่งเสียงสวดบทชุมนุมเทวดา พร้อมแสงจากใจอันแน่วแน่ปะทะกับเงามืดนั้น จนมันร้องโหยหวนสุดเสียง แล้วสลายกลายเป็นเถ้าดำปลิวไปในโพรงถ้ำ เมื่อหลวงพ่อเดินกลับออกมานอกถ้ำ แสงแดดอ่อนของยามเย็นยังรออยู่ตรงปากทาง ลูกศิษย์ต่างตะลึง ท่านเดินเข้าไปนานกว่า1 ชั่วโมงเต็ม แต่ไม่มีใครเห็นเวลาเปลี่ยน หลวงพ่อแสงเพียงกล่าวว่า ถ้ำมิได้น่ากลัว ใจคนต่างหากที่ลึกและมืดกว่า หลังออกจากถ้ำเรียงอาฆาต หลวงพ่อแสงไม่หยุดธุดงค์ ท่านเดินลัดเลาะแนวเขาสูง เข้าเขตป่าดงผาแสงจันทร์ ซึ่งตั้งอยู่ตรงชายแดนแขวงเซิงกับสวรรณเขต ป่าแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องงดงามเกินธรรมชาติ ทั้งน้ำตกกลางหุบผาต้นไม้สูงใหญ่ และจันทร์ที่ทอแสงลอดยอดไม้ได้ทั้งวันทั้งคืน แต่ชาวบ้านท้องถิ่นกลับไม่กล้าเข้าใกล้ โดยเฉพาะผู้ชาย เพราะมีตำนานเล่าว่า เมื่อยามจันทร์เต็มดวงจะมีหญิงสาวผิวขาวราวน้ำนม ผมดำสลวยมาปรากฏกลางทางเดินในป่า เธอจะร้องเรียกชื่อ แล้วผู้ที่ได้ยินก็จะหายไป ไม่มีใครเคยกลับออกมาทางเดิม ยามค่ำริมผาแสงจันทร์ หลวงพ่อแสงปักกลดใต้ต้นโพริมผาสูง เสียงน้ำตกดังอยู่ไกลๆ แสงจันทร์สาดกระทบพื้นหิน จนเป็นประกายราวหิมะ ในขณะท่านกำลังภาวนา กลางเสียงธรรมชาติ กลับมีเสียงร้องแผ่วหวานดังขึ้นจากแนวพุ่มไม้ หลวงพ่อออกเจ้าค่ะ ข้าหนาว ข้าหลงทางเจ้าข้า ได้ยินไหม เสียงนั้นอ่อนหวาน อ่อนโยน ราวเสียงเทพธิดา แต่แฝงอะไรบางอย่างเย็นวาบหลังต้นคอ หลวงพ่อยังคงภาวนาอยู่กับคำว่าพุทโธ ไม่เหลียวมอง แต่เงาสะท้อนบนผิวน้ำในขันที่ท่านตั้งอยู่ กลับเผยให้เห็นหญิงสาวผิวขาวในชุดลาวโบราณ ยืนอยู่ด้านหลังท่าน เธอยิ้มงามราวภาพในฝัน แต่รอยยิ้มกลับไม่สะท้อนในดวงตา ทว่าใต้ชุดผ้านุ่งที่ปลิวไสว เงาสีดำปะปนกับไอเย็นซึมออกจากปลายเท้า คล้ายไอศพที่เพิ่งขึ้นจากน้ำ เธอเอื้อมมือมาวางเบาๆบนบ่าท่าน พลางกระซิบ เจ้าข้าท่านเป็นพระ แต่หัวใจท่านยังอยู่กับอดีตหรือไม่ ยังจำหญิงที่ท่านเคยรักก่อนบวชได้หรือเปล่า ทันใดนั้น เงาอดีตผุดขึ้นในใจหลวงพ่อแสง ใบหน้าของแม่บัวคำ หญิงที่ท่านเคยผูกพันก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัส ภาพรอยยิ้มของเธอค่อยๆซ้อนทับกับหญิงผีป่าตรงหน้า หลวงพ่อแสงหลับตาแน่น มือจับประคำแน่นขึ้น หลงเธออีกครั้งก็ลงนรกอีกครั้ง เธอไม่ใช่แม่บัวคำ เธอเป็นเพียงเปลือกของกิเลส ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังสะท้อนทั่วป่า หญิงงามร่างงามกลับแปรเปลี่ยนกลายเป็นผีดิบ หน้าไม่ผมพันร่างมีหนอนไต่ตามคอ เธอคำรามเสียงต่ำ ข้าจะเอาท่านไปอยู่ด้วย ไม่มีใครหนีพ้นเสน่ห์ของข้า เงานั้นพุ่งเข้าใส่หลวงพ่อ ปัง เสียงระฆังในใจดังกระแทกออกจากสติ หลวงพ่อแสงเปล่งบทสวดเมตตายานอย่างแรง เมตตาจิตอัปปมัญญาวิสุทธิสุขโตมุนีวร แสงจากจิตบริสุทธิ์ของท่าน แผ่เป็นวงแหวนซัดกระแทกเงานั้นจนแตกกระจาย สายลมพัดวูบใหญ่ ผีสาวร้องลั่นก่อนจางหายไปในลมเหนือ รุ่งเช้า เสียงนกกลับมาร้องรอบป่า แสงจันทร์ที่เคยส่องทั้งคืนหายไป ป่าแห่งนี้กลับมาเป็นธรรมชาติอย่างที่ควรเป็น หลวงพ่อแสงเอ่ยกับลูกศิษย์ว่า ความงามที่ไม่มีธรรมคือกับดักของใจ จิตที่ไม่มั่น ย่อมแพ้ต่อเงาของอดีตและเสน่ห์ของมายา หลังเหตุการณ์ผีป่ารูปงามแห่งผาแสงจันทร์ หลวงพ่อแสงธุดงค์สู่ปลายทางสุดท้าย ของการแสวงธรรมในลาว ห้วยหงไฟลำห้วยสายหนึ่ง ที่ไหลจากเทือกเขาตะนาวศรีสู่ที่ราบสวรรณเขต ชาวบ้านเล่าว่า ทุกปีคืนวันเพ็ญเดือน 11 จะเกิดแสงประหลาดพวยพุ่งขึ้นจากกลางน้ำ บ้างก็ว่าเป็นไฟบ้าง แต่บางคนที่กล้าลองไปอธิษฐานกลับเห็น ดวงตาสีเขียวมรกตลอยอยู่กลางกระแส และได้ยินเสียงสวดมนต์ลึกๆใต้ผืนน้ำ นั่นคือพญานาคผู้อารักขา ผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่งกล่าว ห้วยนี้เฝ้าไว้เฉพาะผู้ที่ศรัทธาจริง หากใครแอบอ้างศีลจะถูกรูดจมไป หลวงพ่อแสงปักกลดบนโขดหินกลางลำห้วย เสียงน้ำไหลเย็นสงบ ดวงจันทร์ส่องตรงกลางฟ้าราวกับตาแห่งเทพเจ้า ท่านนั่งภาวนาเงียบๆใจสงบเย็น ราวกับสิ่งใดในโลกไม่อาจทำให้คลอนคลาย แต่แล้ว ผืนน้ำที่เรียบสงบกลับเริ่มสั่นไหว เกิดเสียงดังก้องเหมือนกลองใต้โลก จากใต้ผืนน้ำค่อยๆปรากฏเกล็ดสีทองขนาดมหึมา ลอยโผล่ขึ้นทีละส่วน ทีละส่วน ก่อนที่ร่างพญานาคเกล็ดทอง จะเผยโฉมเต็มร่างยาวเกือบ100 วา เศียรมีเจ็ดยอดเปล่งประกายราวเพชรในเปลวเพลิงดวงตาสีเขียวเรืองรองจับจ้องมายังหลวงพ่อ เสียงนั้นมิใช่เสียงมนุษย์ แต่ดังขึ้นในจิตท่านโดยตรง ภิกษุผู้มาจากฝั่งขวาแห่งแม่น้ำโขง เจ้าเดินผ่านผีเฮี้ยนผ่านเงาอดีต บัดนี้เจ้าจะผ่านด่านสุดท้ายคือตนเอง ทันใดนั้น พญานาคพ่นไอพลังเวทจากปากพุ่งเข้าใส่กลดสรรพเสียงทั้งหลายมลาย เสมือนว่าทั้งจักรวาลเหลือเพียงหนึ่งเดียว ใจของหลวงพ่อแสง ภาพอดีตผุดซ้อนในจิต ภาพตอนท่านเคยโกรธเคืองโยมผู้ใส่ร้าย ภาพที่ท่านลังเลต่อการบวช ภาพแม่บัวคำร่ำไห้ตอนจากลา จิตของท่านเริ่มหวั่นไหว แต่ทันใดนั้น ท่านก็น้อมจิตลงกราบภาพในใจ พร้อมกับเปล่งคำ อาตมาขออโหสิกรรมต่อทุกชีวิต และขอเป็นผู้รับทุกเวรด้วยใจไม่หวั่นไหว น้ำกลับสู่ความสงบ ภาพพญานาคเลือนหาย กลายเป็นแสงจันทร์สะท้อนสายน้ำ เหลือเพียงเสียงธรรมชาติและสายลมบางๆ รุ่งเช้าห้วยหงไฟใสดุจกระจก ชาวบ้านมาพบท่านยืนสงบหน้าลำห้วย ใบหน้านิ่งเย็นเหมือนฟ้าเมฆ ไม่มีสิ่งใดต้องปราบ เพราะหลวงพ่อแสง ได้ชนะตนเองแล้ว หลายเดือนผ่านไปข่าวเรื่อง พระธุดงค์ที่ปราบผีทั้งฝั่งลาว แพร่สะพัดไปทั่วอีสาน เมื่อหลวงพ่อแสงกลับถึงวัดป่าเล็กๆ ของท่านในอุบลท่านเพียงกล่าวกับศิษย์ว่า อาตมาไม่ได้ไปสู้กับผี แต่ไปสู้กับกิเลส ในตนเองที่มีหน้าตาหลอกลวงหลายรูปแบบ ศิษย์น้อมกราบน้ำตาคลอ เพราะรู้ว่าท่านเดินผ่าน คุ้มนรกของความกลัวมาแล้ว และกลับมาพร้อมแสงแห่งธรรมอันแท้จริง ต่อมามีการจารึกเรื่องราวการธุดงค์ครั้งนั้น ไว้ในผ้าแพรประดิษฐานไว้ที่ถ้ำเหนือโขง ติดคำหนึ่งว่า แสงธรรมปราบเงามืดมิใช่ด้วยเวทมนต์แต่ด้วยเมตตา เรื่องเล่าชาวบ้านจบลงแล้ว ขอความเมตตาท่านผู้ฟัง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง และท่านจะไม่พลาดเรื่องเล่าชาวบ้าน ตำนานพื้นบ้าน เอวังด้วยประการฉะนี้